seven mambo ลงมาแล้ว lock back baby march Walk ค่ะ V mambo ช้าช้า hop hop stomp kick hop mambo ช้าสองมา
William.
หนึ่งสอง step นี้มาฮึบหนึ่งสอง mambo ลงมา ล็อก
Your girls.
โอเค baby march
This is a
ห้าหกเจ็ดแปดฮึบ
You have to shut your fucking mouth before you talk.
Walk เลย
Girl, talk too much.
Mambo ช้าช้าหลังเก้า hop hop kick hop mambo ช้าช้าหนึ่งสองฮึบฮึบ seven mambo ลงมา back baby march ห้าหกเจ็ดแปด mambo ให้จบฮึบวี mambo ช้าช้าค่ะเก้า hop stomp kick hop mambo จ้าหนึ่งสองฮึบ seven หนึ่งสอง mambo ลงไป lock back จ้า baby มาห้าหกเจ็ดแปด walk แล้ววี mambo ค่ะช้าช้าเก้า hop ฮึบ stomp kick mambo ช้าช้าหนึ่งสองยก seven mambo ล็อก baby Walk เลย mambo ช้าช้าก้าวก่อนฮึบฮึบบึ้ง kick ไป mambo ช้าสองมาหนึ่งสองฮึบ seven สองฮึบ mambo ลงไปล็อก baby มาเชื่อห้าหกเจ็ดแปดฮึบ walk เลย mambo ช้าช้าหลังเก้า hop ฮึบ stomp kick hop mambo ช้าสองมาหนึ่งสองฮึบ seven mambo ลง baby มานี่ขอ hop ล็อกสอง วิ่ mambo ช้าช้าเก้า hop จ้ะ stomp วัว kick mambo ช้าสองมาหนึ่งสองฮึบ seven mambo ล็อก baby มานี่ขอ turn walk เลย mambo ช้าช้า back hop stomp kick hop mambo ช้าสองมาฮึบ seven แม่มด้านไหน ล็อก ได้ <laughs> ไอ้ได้เลย วี อยากได้จ้ะ hop stomp จ้ะ kick ไปด้วยจ้ะช้าช้า หนึ่งสองยก seven หนึ่งสอง mambo ล็อก baby march มีคอทับล็อก stomp turn ไป วี mambo ช้าช้า ฮึบ stomp จ้ะ kick hop mambo ช้าสองมา หนึ่งสองยก seven หนึ่งสอง mambo ล็อกค่ะ baby มีคอทับล็อก stomp turn walk mambo ช้าช้าหลังเก้าชุบฮึบ stomp kick hop mambo ช้าสองมา หนึ่งสองยก seven สองหนึ่งสอง mambo ล็อกซ้ายขวา baby march ห้าหกเจ็ดแปดจ้ะ turn walk แล้ววี mambo ช้าหลังเก้า hop stomp kick hop mambo สองมา จ้ะหนึ่งสองยก seven.